สวัสดีครับผมแม่พี่น้องปองปายสุภูสคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับของวันที่แปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สวัสดียามเช้าอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ นะครับเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับช่วงนี้ว่างการว่างงาน นะครับฝนกระตกอยู่เสมอเสมอครับช่วงนี้ครับผม นะครับอยู่ที่อุบล ฝนตกเสมอครับอยู่ ที่นี่ครับอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับบ้านดอนจิกตำบลดอนจิกครับผม นะครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ฝนตกเสมอครับนี่ครับ ตกทุกวี่ทุกวันครับเมืองครับสภาพ เละตุ้มเป๊ะอยู่ตลอดครับ บ่แห้งง่ายหรอกครับ นะครับก็เหมือนเดิมครับช่วงนี้ไม่มีการมีงานรถก็จอดเต็มโกดังเหมือนเดิมครับผม อ่าครับไปสนใจติดต่อมาได้นะครับเด้ออุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเวทีเครื่องเสียงหมอลำ รถแห่ภาพยนตร์เอ่อ จอ แอล อี ดี มีครบทุกวงจรครับผมอ่าสนใจติดต่อได้ที่ อาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับผมนะครับ ช่วงนี้บ่มีการมีงานกะ คนอยู่ทางไกลกับพักอยู่นี่ครับผมส่วนคนอยู่บ้านนี่กับ ออกไปทำมาหากินรับจ้างทั่วไปแน่ก่อสร้างแน่ครับ แล้วแต่ภาษีหาครับช่วงนี้ครับผม ส่วนสำหรับผมก็ตอนนี้กะ ทำกิจการส่วนตัวคือกัน นะครับขายลูกชิ้นครับผม ขายลูกชิ้นทอดครับที่หน้าบ้านครับ เดี๋ยวสิมีโอกาสถ่ายเบิ่งครับของเขาครับเนาะช่วงนี้ก็บ่มีงานกะ ขายลูกชิ้นอยู่หน้าบ้านอาจจะ กำไรบ่หลายต่อมื้อก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะครับเนาะ อ่าเราเมื่อเราบ่มีงานเราก็หาอะไรทำมันก็ดีครับผม นี่นะครับตื่นเช้าได้เวียกได้ตื่นสายได้เวียกหน่อยครับผมนี่ ทีมงานอยู่โกดังคนกะตื่นมากะเนี่ยครับอยู่ นี่กันเนี่ยนะครับ กินหนีนอนหนีกันอ่ายามไม่มีงาน ถ้ามีงานน้อยได้ก็สิไปน้ำกันนะครับช่วงนี้ก็บ่ทันมีนะ ผลนำ มื้ออื่นครับวันที่เก้าครับเนาะ จะออกเดินทางสู่บ้าน หินเหล็กไฟ นะครับบ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ นะครับทีมงานแต่ละหน่วยก็สิออกครับว่ามีงานกันอยู่วันที่เก้านี่แหละครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็มีงานอยู่แล้วครับศุกร์ มื้ออื่นวันเสาร์เนาะครับเนาะเพราะมื้อวันศุกร์วันที่เก้าเนาะครับเนาะ สิบเป็นวัน วันที่สิบเป็นวันเสาร์เนาะ เก้าวันศุกร์ ครับผม วันนี้เฮาไล่วันที่ สิบแล้วครับเป็นวันเสาร์เนาะครับเนาะอ่าอาจจะใช่เนาะครับเนาะเอาไปพอท่านเขากลุ่มกับเฝ้าเขากลุ่มครับผม อ่านะครับโกดังเฮาก็ นี่ครับสนใจยังก็รถแห่หน่อยแค่ใหญ่ ทีมงานกะบ่มีงานกะ นั่งชุมนุมกันอยู่นี่แหละครับ ชุมนุมกันปรึกษาหารือใครมีการมีงานเกิดกันไปครับผมนี่แหละครับ นี่ บางคนก็นอนในห้องบางคนก็นอนในรถอ่าเดี๋ยวแต่ผู้ใดสมัคร มักหมองใดมักนอนหนารถก็นอน ผลในห้องผมก็มีครับห้อง ห้องนอนที่มาก็มีอีกมีห้องครัวติดห้องครัว มีห้องครัวเฮ็ดกับข้าวให้กิน อ่า ห้องน้ำก็มีหลายหม่องครับห้องน้ำหม่อง ห้องน้ำห้องมุมนั่นก็เอาไว้สำหรับ ไอ้อันนี้ครับห้องน้ำตรงนั้นเอาไว้สำหรับ หมอดอกหมอรำมา จัดการจัดงานในนี่มาไลฟ์สดมา ตั้งเวทีไลฟ์สดอยู่นี่ครับหรือมาเปิดป้ายอยู่นี่ก็มานี่ครับเตรียมไว้ห้องน้ำห้องในโกดังอุบลสันต์ซาวด์ นี่นะครับช่วงนี้ บ่มีงานก็เป็นกำลังใจผู้ที่ บ่มีงานนะครับเด้อก็ดีใจครับผมช่วงนี้ครับผู้ใดมีงานก็ดีใจนำครับผู้ใดบ่มีงานก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปสำหรับ ทีมงาน เครื่องเสียงทีมงานแดนเซอร์ทีมงานนักร้องครับช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยก็อาจสิงานบ่หลายเนาะครับเนาะอาจสิบางอ่า สู้ๆต่อไปครับเป็นกำลังใจให้กันครับผม เพราะว่าอาชีพนี้มันก็ นั่นนี่ยามมีก็มีหลายยามบ่มีก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยครับมันจะบ่มีคือช่วงเข้าพรรษา ครับผมช่วงมีก็ออกพรรษาพุ่นน่ะจังสิมีอีกเนาะ เอ่อยามหลายก็หลายช่วงนี้ นักร้องนักแสดงอาจ อาจสิเข้าในผับ ในห้องอาหารในนะครับเนาะ ส่วนกลางแจ้งก็สิบ่หลายปานใดเนาะครับ หมอลำหมู่ก็เริ่มปิดวงกันไปแน่ก็ พุ่นละไปไลฟ์สดคุมปิดอยู่บ้านพักไผมันน่ะเนาะครับเนาะอยู่สำนักงานแต่ละวงแต่ละวงเนาะครับเนาะอ่า นี่แหละครับสภาพ โกดังอุบลไซซาวตอนนี้ก็คือ บางงานรถก็จอดเต็มฝนก็ตกแน่ช่วงนี้ อ้าวจะสู้กันต่อไปครับ บุญยามมีงานก็ต้องก็มีให้เก่านะครับ เอาออกพรรษาไปก็คงเสียหลายให้เก่าแล้วครับผม นะครับ แต่ดีนะทีมงานเรายังมีงานไหลเนาะครับเนาะ อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีครับดีกว่าบ่มีงานเลยเนาะครับเนาะอ่าก็ดีไปครับพุ่นละมื้ออื่นวันที่เก้าเนาะครับนั่นสิออกพากับทีมงานออกเดินทางสู่บ้านหินเหล็กไฟสู่ ไอ้บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผมนาริตาไรครั้งที่ร้อยสิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่าครับผมเจอกันครับมื้ออื่นครับผม อ่าขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับเด้อเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ